สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะขอจัด เขาเรียกว่าอะไรนะ อีนมยันเข่า อีนมยันเข่าหรือว่าอีแก่ยันเข่าหน่อยนะคะ เพราะว่าอีนางนี่นะคะ เขาเรียกว่าสวก สวกแปลว่าอะไรนะ สวกมากค่ะนะคะ สวกมากนะคะ สสระเอือกเสือก เข้าใจไหมคะ เสือกนะคะ เฮ้ย รู้จักคำว่าเสือกไหมอะนะ อียานฟันเข่า <laughs> อียานฟันเข่า โอ้ย ไม่รู้จะตั้งชื่อมันยังไงละ หน้าตาก็อัปลักษณ์นะคะ ยังมีหน้านะมาว่าป้าแตนอีกนะคะ นะ เขาจะไปเดินแบบไม่ไปเดินแบบ หรือว่าเขาจะตัดชุดลอเกอร์ไม่ลอเกอร์ ก็เพราะหมาอย่างพวกมึงไงคะ นะ หมาอย่างพวกมึงไงคะ ที่พยายามจะกลั่นแกล้งเขานี่นะ ยังไม่ดูตัวเองอีก หัดโทษตัวเองบ้างสินะคะ แหม มีการไปว่าเขาตอกย้ำเขาอีเวลนะ
ถ่ายทำต้องการ เอฟ ซี ของยูทูบเบอร์เหล่านี้ต้องการ เอฟ ซี ของจำเลยสองผัวเมีย คือถ้าได้คนได้มวลชนมาโดยที่ไม่ต้องเอาไอ้จำเลยสองตัวที่เขาก็คงไม่เอาหรอกค่ะ แต่มันจำ
ชีวิตมึงนี่หากินกับจำเลยของกูจริงๆเลยนะ จำเลยของกูนะมีบารมีให้กับมึงพยายามมานั่งเกาะนะ นะ อียาน อียานรู้เข่า ฮะ ถามหน่อยสิ นะ มึงมานั่งด่ามานั่งวิจารณ์อะ ไลฟ์สดสิ ไลฟ์สดสิ นะ ไลฟ์สดสิแน่จริงอะ ฮะ มานั่งด่าเขาเนี่ย มานั่งวิจารณ์เขาเนี่ย นะ เออ ทางเขาจะเชิญให้ไปเดินแบบเนี่ย เขาตอบมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาเชิญยูทูบเบอร์ ฮะ เขาเชิญยูทูบเบอร์ มึงไม่ต้องมาบอกว่า เอ้ย ทาง อ่า ทางหมู่บ้านบ้างม่วงเนี่ย นะ ว่าเขาจะเอา อ่า มวลชนของ นะ ลุงพลกับป้าแตน นะ กูว่าเป็นสิ่งดีอ่ะ แล้วทำไมอ่ะ นะ เขาเอาแค่ยูทูบเบอร์ เขาไม่ได้มาเชิญลุงพลกับป้าแตนนี่ ทำไมมึง สอสระเอกอไก่ สอสระอือกอเสือก กูถามมึงแน่อียาน ฮะ กูถามแน่
โดยเฉพาะการเอาการเดินแบบไปล่อ เพราะรู้ว่านางคนนี้อยากเด่นอยากดังอยากสวย ฉันดี ฉันสวยกว่าน้องๆทุกคน หล่อนก็เลยตกหลุมง่ายๆ ยอม
แต่ป้าแตนเขาก็สวยกับมึงปะล่ะ เออ ป้าแตนเขาก็สวยกับมึงอะ มึงหัดเนี่ย มึงหันเนี่ย ตอนเนี้ย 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 ที่มึงกำลังนั่งพูดอยู่เนี่ย มึงเอากระจกมาส่งหน้ามึงนะอียาน นะ เอากระจกขึ้นมา ไหนกระจกอะ เออ กระจกส่งหน้ามึงสิ นะ ว่าหน้าตาของมึงเนี่ย มันอัปลักษณ์มากกว่าป้าแตนอีก ป้าแตนก็ยืนสวยสง่ามากกว่ามึง นะ แล้วทำไมเหรอ มีการบอกว่า โอ๊ย ขี้เหร่อะ ขี้เหร่เนี่ยเขาก็เลยไม่เอาไปเดินแบบ โอ้โห ถ้าป้าแตนขี้เหร่นะ กูว่ามึงอะขี้สามเหล่เลยอะ กูจะบอกให้อียาน โอ้โห มีการว่าเขานะคะว่าป้าแตนเนี่ยขี้เหร่นะ คราวที่แล้วที่มันไปประท้วงนะคะ ไอ้หัวไม่มีขนนะคะ ที่มันกริ๊งกริ๊งนะคะ ไปหานะคะ ไปหาเขาแล้วเขาก็แคนเซิลลุงพลป้าแตนนะคะ นี่แหละนะคะ มันก็มาว่าเขาว่าป้าแตนน่ะนะ หน้าตาไม่สวยเขาเลยแคนเซิล โอ้ยไปดูหนังหน้าตัวเองเลย หนังหน้าตัวเองเนี่ยอย่างกับอะไรนะ เขาเรียกว่าขี้คางคากอะ ขี้คางคากไม่พอนะคะ เหมือนกบแคโลอะ กบแคโลที่แบบว่านะ เป็นคางคกที่แบบว่าผิวพรรณกำลังแบบว่าตกสะเก็ด <laughs> นะ เออ
เอาของไปร่วมบวงสรวงด้วยยอมไปสนับสนุนไปเพิ่มเติม ประชาชนให้เขา ก็มาเน้นว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาชุดสวยๆแล้วชุดคราวก่อนที่ตัดเอาไว้เก้อแล้วไม่ได้เดินแบบนะทำไมไม่เอาไปใช้ล่ะหรือว่าใส่ไปแล้วไม่ได้เงินมีเยอะต้องไปตัดชุดใหม่เอาแพงๆเอาดีๆเดี๋ยว เอฟ ซี กูก็จ่ายให้
เอ้า มึงเข้าใจถูกแล้วนี่ ทำไมหรอ นะ เขาจะจ่ายชุดให้แล้วมันหนักหัวกระบาลมึงหรือเปล่าอ่ะ และชุดที่เขาตัดไว้อะเขาจะเปลี่ยนชุดใหม่มันก็เงินของเขาหรือเปล่าล่ะ แล้วมึงไปเสือกอะไรด้วยอ่ะ กูถามหน่อยอียาน นะ เก่งจริงๆไอ้เรื่องเสือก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 กับคนอื่นเขาเนี่ย มึงมานั่งด่ามานั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยไอ้ไฟ ฮะ ถามหน่อยสิ เก่งจริงๆ เก่งกับเรื่องวิจารณ์ชาวบ้านเขาเนี่ย หันไปดูครอบครัวตัวเองหรือยังนะจ๊ะยานจ๋า นะ หันไปขี่จักรยานดูหน้าตัวเองด้วยนะคะ ว่าหน้าตัวเองเนี่ยเหมือนอะไร เหมือนเคโลแคโลอะ รู้จักคำว่ากบแคโลไหม เหมือนเหมือน มึงลองยิ้มดิ มึงลองยิ้มสิ จริงๆนะ เหมือนมากค่ะ เอฟ ซี ขา นะ มีการมาว่าเขาด้วยนะ แต่ไม่เคยดูหนังหน้าตัวเองเลยอะ ทุย
เพราะ เอฟ ซี อยากให้กูเด่นอยากให้กูดังกูก็อยากเด่นอยากดังสมัยเด็กๆสมัยสาวๆอยากเป็นดรัมเมเยอร์แต่ไม่มีใครเอากูขี้เหร่ หรือเปล่า
อยากเป็นลัมเมเยอร์ สมัยตอนเด็กๆอยากเป็นลัมเมเยอร์ แล้วเขาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ทำไมถึงไม่ได้เป็นลัมเมเยอร์ เพราะว่าขี้เหร่ อุ๊ย มึงลองดูหน้ามึงก่อนดิยาน มึงขี่จักรยานนะ มึงปั่นจักรยานนะ ไปดูก่อนนะ ไปดูหน้าของมึงก่อนว่าใครป้าแตนกับมึงใครขี้เหร่กว่ากันนะ ปั่นเลย ปั่นจักรยานเลยอีควายนะ โอ้โห มึงอะขี้สามเหล่เลยนะ โอ้โห ไปนั่งว่าเขาแหมไม่ เออ ทางโรงเรียนเขาไม่เอาเป็นลัมเมเยอร์ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะป้าแตนขี้เหร่ โอ้โห ถ้าป้าแตนขี้เหร่เนี่ยนะ อีลูยานนี่ก็คงขี้สามเหล่นะคะ จะบอกให้ อีไฟ หัวเราะด้วย
เดี๋ยวดิฉันดูอาการความสุขของคุณที่แต่มันก็เป็นธรรมดาเนาะผู้หญิงที่อยากสวยอยากงามอยากอะไรแบบนี้มันก็เป็นธรรมดาเข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจคนไม่เคยมีคนไม่เคยรู้พบก็จะเป็นแบบเนี้ย
เหรอ
เหมือนชูชกที่มันไม่เคยได้กินอิ่ม พอกินมันก็กินจนท้องแตกนั่นแหละค่ะคุณก็เป็นชูชกอีกแบบเดียวกันนั่นแหละ
อิจฉา เหรออิจฉาเหรอคะ
ไม่เคยมีไม่เคยรู้พบ
อิจฉาเหรออียาน
พอมามีเกียรติมามีอะไรก็หน่อยเหมือนมีคนให้เกียรติก็จะปลื้มมากคือพอได้เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้างเนี่ยก็จะรู้สึกว่าปลื้มไง
อ่ะทำไมอ่ะ อ่ะ อ่ะเขาก็ดีกับมึงหรือเปล่าวะฮะมีคนให้เกียรติก็ดีกับมึงไม่มีคนให้เกียรติเลยเนี่ยมีเห็นไหมพวกกูเนี่ยเห็นไหมพวกกูออกมาด่ามึงอ่ะเห็นปะล่ะอีนางมารอย่างเงี้ยนะแล้วก็พี่เอเชียอย่างเงี้ยเห็นไหมอาญาทุกคนน่ะนะเออสาวบนนะเขาเล่นมึงไงก็พวกกูไม่เคยให้เกียรติมึงไงนะเพราะว่ามึงหน้าตาไม่สมควรกับให้เกียรติกูจะบอกให้แต่สำสำหรับหน้าตาของมึงเนี่ยให้กูพวกกูน่ะเกลียด เข้าใจบ่หูน่ะอียานนะอีห่า
มีความสุขไงเออก็ทำไปค่ะทำไปแต่ดิฉันแปลกใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพวกคุณพูดกันถึงแต่งงาน ของบ้านม่วงที่เขาเชิญไปยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ลืมไปแล้วเหรอคะว่ายี่สิบแปดน่ะไอ้ขาหมูมันไปจ้างหมอลำซิ่งเอาไว้จะมาแก้บนแล้วตกลงยังไงทั้งก๊กไม่มีใครพูดถึงการแก้บนของไอ้อ้วนเลยนะ
เขาบอกว่าให้ยูทูบเบอร์ไป
อืม หรือลืมคอนเทนต์นี้ไปแล้ว
เข้าใจไหมว่ายูทูบเบอร์ไป
หรือยังไง ไหนบอกว่าเออ อยากให้จัดงานแก้บนวันที่ยี่สิบแปดแล้วตอนนี้ดันไปรับงานอื่นชนกันกับไอ้งานแก้บนของไอ้อ้วนตกลงหมอลำซิ่งจะมีอยู่ไหมไอ้ยี่สิบแปดในนานน่ะ
เอาแล้วมึงมาเสือกอะไรกับเขาล่ะเขาจะชนกันไม่ชนกันแล้วมึงมาเสือกอะไรเนี่ย
จะสลับสับหว่างอะไรยังไง นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดิฉันงงๆแล้วก็สงสัยว่า ตกลง ใครทำ
เสือกมากอะเสือกมากเลยอะ เออเสือกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นะเขาจะลดแห่จะชนกันไม่ชนกันเขารู้จักเวลาแต่มึงเสือกอะเขาทุกเรื่องอะนะเพราะว่ามึงไม่ใช่ไปบงการชีวิตของคุณนาทีเขาเข้าใจไหมหูอะเขาจะจดจดวันที่ยี่สิบแปดหรือว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเขาเลื่อนเนี่ยเขาจะบอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงหรือเปล่ายานกูถามหน่อยสินะเยอะอะเยอะอะไปดูหนังหน้าตัวเองก่อนนะยานนะ ไปดูหนังหน้าตัวเองก่อนนะว่าหนังหน้าตัวเองเนี่ยดีพอที่จะมาเปรียบเทียบกับป้าแตนหรือเปล่าแล้วมึงอ่ะมีการมาดูถูกเหยียดหยามว่าอุ๊ยป้าแตนทำไมถึงไม่ได้เป็นดรัมเมเยอร์เพราะว่าป้าแตนขี้เล่แต่กูว่ามึงอ่ะสามเล่เลยขี้น่ะนะนะฟันก็ห่างนะขี้สามเล่นะคะแล้วก็หน้าเหมือนไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัวอะไรวะตัวอ่าคางคกอะคางคกที่มันแบบว่ามีเกล็ดที่เป็นตุ่มๆนะคะนะนั่นแหละค่ะเหมือนหน้าของอียานเลยนะคะอียานบานตะไทยนะคะเอออียานยันไส้นะคะนะเออเสือกค่ะเขาไปทุกเรื่องนะกูจะบอกให้ นี่ไปเอาเรื่องตัวเองก่อน มึงไปรักษาหน้ามึงก่อนนะ นะอียาน มึงไปรักษาหน้าก่อนก่อนที่มึงจะมาขึ้นไลฟ์สดด่าคนโน้นคนนี้อ่ะ ดูหนังหน้าตัวเองก่อน ถ้าหนังหน้าตัวเองไม่ไหวเนี่ย มึงตัดคอทิ้งเลยอะตัดคอทิ้งไปเลย แล้วก็เฟียงเฟียงเฟียงออกไปเลยจำไว้นะอียานนะ อีแก่